สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เปิดชะตาราศีดาวเกตย้ายเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโชคลาภเข้ามาดวงการเงินเปิด หมอเค้กเมจิกสโตนเปิดชะตาห้าราศีดาวเกตย้ายเข้าเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีโชคลาภเข้ามาดวงการเงินเปิดทำธุรกิจร่ำรวยงานเยอะเงินปังแน่นอน ช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีและแต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลง โดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดี และเปลี่ยนแปลงในทางต้องระมัดระวัง หมอเค้กเมจิกสโตนเปิดดวงชะตาห้าราศี สิบสองจุดสี่หก วันที่ สามสิบ มกราคม หกสิบแปด ดาวเกตย้ายลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เตรียมรวยดาวเกตย้ายนี้ อิทธิพลจากดาวเกตย้ายเข้ากันส่งผลให้ชาวกัน และราศีที่ได้ผลกระทบในครั้งนี้ เตรียมตัวรวยเต็มๆชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการเงินกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ช่วงที่ผ่านมาอาจเจอมรสุมหนักทางการเงิน มีเรื่องให้หนักใจก็บ่อยครั้ง แต่หลังจากดวงเกตได้ย้ายเข้าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะช่วยเหลือมีโชคลาภเข้ามาหากได้ทำบุญช่วยเหลือคนยากไร้ หรือทำบุญ บริจาคโลงศพดวงการเงิน เปิดทำธุรกิจร่ำรวยงานเยอะเงินปังแน่นอน สำหรับราศีที่ดาวเกตย้ายเข้าเตรียมรวยประกอบด้วยราศีกันราศีตุลราศีมังกรราศีเมษราศีพฤษภอิทธิพลจากดาวเกตย้ายเข้ากันส่งผลให้ราศีที่ได้ผลกระทบในครั้งนี้ เตรียมตัวรวยเต็มๆชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการเงินกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ